รักคน
Easy walk
ที่เห็นนี่คือพลาสติก
300% ไปเลย
เจเจริญครับท่านผู้เจริญ
วันนี้ผมจะมาสอนธรรมะ
เขากำลังขายอยู่ เจ๊ตัวเองว่าไง จะเอ๋ทุกคนรักทุกคน
หมุนตัว แตะ
แปะหนึ่งแปะสอง จ้า
Easy walk Easy walk หมุนตัวชัด
พอเลย
เดี๋ยวก็เหนื่อยเชื่อกู
เหนื่อยแล้ว
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายครูสนใจมาออกกำลังกายด้วยกันไหมครับ
เตรียมแล้วอันนี้คือหัวข้อธรรมะกระตุกจิตกระชากใจที่เห็นนี่คือพลาสติกที่แขวนผ้านะแค่มึงเห็นเนี่ยมึงคิดไปเรียบร้อยแล้วมีอะไร มีนม อย่างนี้เขาเรียกว่าชนฉิงตีฉิง เมื่อเอาไอ้นี่ชนกัน ภาษาไทยเรียกว่าชนฉิงถ้าทางนี้เขาเรียกกระเด้าคู่ กระเด้าคนนี้ทีกระเด้าคนนี้ที ท่านี้เขาเรียกดูดนม ดูขวา ดูซ้าย ท่านี้เขาเรียก เลีย ผลเอาเลีย กูมีสอง เอาแล้ว เอาดูดนมหน่อย
ไอ้สองตัวนั่นก็ได้
โอ้หอมอร่อยอร่อยมากเลยโอ้อย่างนี้เขาเรียกกระเด้า
เอาโชว์นี้ มาใส่ชุดความอับอายก็หายไปหมดเลย
ชุดกู
เดี๋ยวรอให้นั่งกันครบก่อนนะฮะก่อนที่จะเริ่มการแสดง ขณะนี้ผมอยู่ในบึงน้ำเอเวอร์เกตรัฐฟลอริดา มันเป็นบึงน้ำที่มีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่มาก บึงน้ำแห่งนี้มีจระเข้มากกว่า 1,500,000 ตัว ตั้งแต่ปีคศ 1970 จำนวนจระเข้เพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหาย ทีนี้คุณเข้าไปล็อกมันครับคุณเข้าไปล็อกมัน ในค่ำคืนหนึ่งเขากำลังจะทำการปิ้งจระเข้นั่นเอง เขาเห็นผู้ชาย เสื้อแดงรูปหนึ่ง เขาคงย่องเข้ามาในป่า เขาถามชายคนนี้ว่า คุณเป็นใครอะ
เจ๊ตัวเอง พบกับผมอีกแล้วกับอาจารย์ภูมิกีตาร์ หรือหมดฤทธิ์วันนี้หัวข้อธรรมะที่จะพูดกัน คือเรื่องของพระเอกลิเก สิ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ความคิดเนี่ยมันปรุงแต่งไป คุณเห็นคำว่าพระคุณก็กลัวเพราะว่าพระคนไทยนับถือว่าเป็นของสูงแต่พระเอกลิเกก็คือคนที่มาเต้นลิเกให้เราดู ใช่ไหม ทุกคนรู้ไหมว่าผมโยงได้ไง ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเจอกันนะท่านผู้เจริญบ๊ายบาย
200% 300% ไปเลย
โอ้สำหรับดิฉันแล้วการที่มาประเทศไทยสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือขันของคนไทยอ่ะเอมิลี่เข้าไปในห้องน้ำสมมติเข้าไปห้องน้ำในโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วกันอ่ะเขาไปนั่งทำภารกิจส่วนตัวอยู่คุณนั่งไปไหนฮะ นั่งภารกิจส่วนตัวนั่งแบบสุภาพก็ได้ครับสุภาพสุภาพขอบคุณครับทิชชู่อยู่ไหน ฉันไปเจอขัน ฉันไม่รู้ว่าขันใช้ยังไง แบกิวฮะท่านสาธิตวิธีการใช้ขันหน่อยครับ ดูภาพช้านะฮะวิธีการใช้ขันของคนไทยมันต้องมีการ หยิบ ยก โปะ แปะอึ๊บอ่ะ